ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นกันก่อนเลย เพราะตอนนี้ชาวบ้านที่นั่นกำลังฮือฮา
อืม
กับสมาชิกลูกควายตัวใหม่ที่เขาบอกว่าพญาควาย
น้องมีโชค
อืม
เพิ่งคลอดได้เพียงแค่ห้าวัน คุณผู้ชมเคยเห็นควายลักษณะแบบนี้ไหมคะ
ครับ
ตรงกลางหัวมีขนขาว
อ่าเหมือนใส่หมวก
ขาทั้งสี่ข้างมีขนขาว
เหมือนใส่ถุงเท้า
ปลายหางมีสีขาว
โอ้ เป็นผู้เชียว
ริมฝีปากแต้มขาว
เออ
เล็บแก้ว
อ่า
ขวัญสีขาวเหน็บที่ขาทั้งสองข้าง
ฮะ
ลักษณะแบบนี้เข้าหมวดหมู่แน่ๆเลยคือพญาควาย
ซึ่งเจ้าของควายนี่คือบ้านของนายกุศลจันทลุนอายุ สามสิบเก้า ปี เป็นชาวบ้านโคกไม้งามตำบลศรีสุขอำเภอเมืองศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
อืม
เขาบอกว่าโอ้โหพอแม่ควายตกลูกมาแม่ควายชื่อเจ้าใบหยกแม่ใบหยกพอออกลูกมาปั๊บเห็นควายลักษณะแบบนี้เฮ้ยทำไมลักษณะมันแปลกๆจังเลยตอนแรกเขาก็ไม่รู้หรอกนะดอยว่าจะเป็นพญาควายส่งรูปไปสอบถามเพื่อนบ้านสอบถามคนรู้เรื่องควายทั้งหมด
ค่ะ อืม
บอกว่ากุศลนี่แหละพญาควายเลย
ค่ะ
มันเข้าคุณลักษณะของพญาควาย
อา
เนี่ยสวยงามขนาดนี้
ค่ะ แต่ถ้าย้อนกลับไปนะคุณผู้ชม ไปดูลักษณะแม่ แม่ใบหยก แม่ใบหยกไม่มีลักษณะแบบนี้
อ่า
แม่ใบหยกปกติ
อ่า
เรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
คือคุณกุศลเนี่ยไปเจอแม่ใบหยก ตอนนั้นเนี่ยแม่ใบหยกตั้งท้องอยู่ใกล้คลอดแล้วอ่ะกำลังจะตกลูกแล้ว
ครับ อืม
เขาก็เลยขาย เจ้าของแม่ใบหยกเนี่ยขายมาให้ในราคา หกหมื่นแปดพัน บาท
อ๋อ
คุณกุศลบอกเลยว่าถูกใจมาก ถูกจิตมากซื้อเลย
ฮะ พอถูกโฉลกแบบนี้เลี้ยงมาจนตกลูกออกมากลายเป็นเจ้ามีโชคครับที่เขาบอกว่าเป็นพญาควายคืออะไรนะฮะคุณผู้ชมเขาเชื่อกันว่าถ้าควายที่มีลักษณะแบบนี้ จะนำโชคนำลาภมาให้กับเจ้าของโอ้โหทันทีทันใดพอเรื่องราวนี้มีการพูดออกไปว่านี่เจ้ามีโชคมีลักษณะแบบนี้
ค่ะ เป็นจริงตามนั้น
โชคลาภมาเลยฮะเพราะมีคนติดต่อมาขอซื้อครึ่งล้าน
ค่ะ
ห้าแสนบาท
ห้าแสนบาท
พี่กุศลขายไหมขายไหมขายไหม
ไม่ขาย
ไม่ขายพี่กุศลไม่ยอมเคาะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะพี่กุศลบอกว่า ในเมื่อเขาจะนำโชคนำลาภมาให้ดังนั้นเลี้ยงไว้จนโตดีกว่าเผื่อโชคลาภมันจะเข้ามาทั้งครอบครัวครับ
ค่ะ
เขาพูดว่า ขอมัดจำได้ไหมชั่วโมงแรก เริ่มแรกๆเลยเขาให้แสนหนึ่งแล้วคนต่อมาก็ให้สองแสนแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ก็ที่ล่าสุดก็อยู่ที่ห้าแสนครับ
ตอนนี้เขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
พูดให้แม่ฟังแม่ยังไม่เชื่อเลย <laughs> ยังไม่ จะคิดจะขายครับก็จะเลี้ยงดูวิวัฒนาการของเขาครับเพราะตอนนี้ก็มีคนติดตามเขาก็ ให้เราถ่ายให้เขาดูทุกวันเขาเขาก็ติดตามดูครับ
ใช่หลายคนติดตามนะถ้าเจอสัตว์แบบนี้ที่มีลักษณะพิเศษโอ้โหพี่กุศลสามารถไลฟ์ผ่านทาง Facebook ทำลง YouTube ดูการเติบโตของมันได้เลยเพราะผมมองเห็นเลยว่าพอมันโตอ่ะ
ใช่ ค่ะ
หัวมันจะต้องสวยมากเลยเพราะมันมีผมสีขาว
ผมก็จะค่อยๆยาวลงมา
แล้วมันจะมีพู่ที่เท้าเป็นถุงเท้า
อืม
มันจะเป็นควายที่น่ารักและสวยงามมาก
ใช่
นะครับลองดูนะฮะเผื่อว่าแหมจะเป็นเน็ตไอดอลคนใหม่
เน็ตไอดอลแต่เมื่อกี้กรีดเห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะข้างๆมีโชคมีหมูต้องบอกเลยว่าคุณกุศลชอบรักสัตว์มาก
นะ อืม มีหมู ครับ
ควายนี่ก็เจ็ดตัววัวหกตัวสุนัขแปดตัวหมูแคระสองตัว
เออ เออหมูแคระเมื่อกี้ก็น่ารักนะ
หมูแคระน่ารักลักษณะคล้ายๆค่ะ
ด่างๆด้วย ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ